วันนี้คนร่วมทางอยู่ที่วัดน้อยครับ พี่ติ๋มครับ ขออนุญาตหันหลังกลับ <laughs> นี่
ฮะ
ก็วันนี้เรา ได้บูรณะไป มากมายแล้ว ถือว่าส่วนหนึ่ง
โอ้ส่วนหนึ่งหลวงพ่อที่เห็นนะคะก็เข้าไปถึงประมาณ 70% แล้ว
ไม่เอาวันแรกที่เรามาเจอดีกว่า
วัน
วันแรกที่พี่มาเจอเมื่อกี้ผมได้ยินพี่พูดแล้วอยากให้คน
แรกที่มาเจอ
ทั่วไปได้รับรู้ถึง ความรู้สึกของพวกเรา <laughs> วันแรกที่มาเลย
วันแรกที่มาได้มีโอกาสเข้ามากราบหลวงพ่อ กับคุณแดงนะคะ
เราเห็นสภาพ
เห็นสภาพของหลวงพ่อก็ได้เอ่ยคำเดียวว่าอุ๊ยน่าบูรณะมากเลย อยากทำแต่เนื่องจากที่ว่า สถานที่ตรงนี้กับหลวงพ่อเนี่ยเป็นที่กรมศิลป์ดูแล การทำอะไรเนี่ยหลวงพ่อก็ยังต้องอาจจะต้องทำขออนุญาตที่ไปกรมศิลป์ แล้วก็งบประมาณทางวัดก็ยังไม่มี พี่ก็เลยมากราบหลวงพ่อเนื่องจากพี่จะต้องนำกระเบื้องที่ของวัดน้อยเนี่ยค่ะเราได้กระเบื้องส่วนหนึ่งเนี่ยไปมุงที่วัดลาวทองที่เรากำลังบูรณะอยู่ ก็เลยได้มากราบหลวงพ่อแล้วก็มาบูชาค่ากระเบื้องให้กับวัดนี้ที่จะนำ ไปบูรณะวัดลาวทองต่อ หลวงพ่อบอกว่าถ้าเมตตาทางวัดเนี่ยเห็นได้ยินข่าวพวกเราแล้วเราว่าพวกเราทำวัดแถวนี้อยู่หลายวัด ท่านก็ศรัทธาท่านบอกว่ามีสถูปโบราณอยู่สมัยธารวดีช่วยมาบูรณะหน่อยได้ไหม พี่ก็บอกว่าถ้าในเมื่อท่านเมตตาให้กระเบื้องเรา ไปบูรณะวัดลาวทองแล้วสิ่งถ้าเราจะให้พวกเราทำอะไรเราก็อยากจะทำให้ท่าน ก็เลยมาดูเสร็จก็เลยได้คุยกับหลวงพ่อ มาดูสถูปเรียบร้อยแล้วก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้นะหลวงพ่อมีพระตั้งหลายพระพุทธรูปอะใน วิหารหลังเนี้ยชำรุดเยอะเลยอยากทำได้ไหม หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคิดดูก่อน แต่อีกไม่นานก็มาเจอท่านก็เลยฝากบอกน้องแจ้วกับน้องนันนะคะว่า ถ้าทางเรามีช่างไหมก็ อยากให้ กลุ่มคนร่วมทางของเราได้บูรณะ พี่ดีใจมากนะ บอกตรง เพราะว่า <laughs> ไม่รู้เป็นยังไง คือ ถ้ามาเห็นแล้วอย่างที่คุณแก้วเห็นภาพแล้วอะนะพวกเราทุกคนมันรับไม่ได้นะ แล้วเราได้มาทำกับมือเนี่ยเราได้พาช่างมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราแบบ คิดว่า ถ้าตัวเราเนี่ยอย่างที่คุณแดงบอกถ้าตัวเราเป็นสภาพแบบนั้นน่ะ คงจะรับไม่ได้แต่ถ้า
มันป่วยมันแบบไม่สบาย
ค่ะแล้วหลวงพ่อที่เจ้าวาดที่วัดนี้ท่านก็เมตตาให้คำแนะนำหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ของการบูรณะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พี่มีความคิดว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรทั้งหมดแหละคิดอย่างเดียวในใจว่าถ้าเราเป็นมีบุญลูกมีบุญอาจได้อธิษฐานไว้ว่าลูกมีบุญ ลูกได้เคยมาทำอะไรตรงสถานที่อย่างเนี้ยก็ขอให้ลูกได้กลับมาบูรณะ แล้วจะกลับมาบูรณะหลวงพ่อให้กลับมาสวยสดงดงาม มันจะลำบากก็แค่ไหนก็จะยินดี <laughs> ก็ผลสุดท้ายก็ได้มาทำจริงๆแล้วก็เหมือนกับอะไรอะเพียง2 วันเองอะที่พี่มาอยู่2 วันแรก2 วันแรกนี่ ทั้งหมด7 องค์บูรณะได้ถึง5 องค์ภายในเวลา2 วัน มันเป็นอะไรที่มันปาฏิหาริย์จริงๆท่านรอเรามานานนะคะรอมาหลายปีมากเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราได้มา ไม่กี่วันเลยเราทำให้ท่านกลับขึ้นมาแล้วจากพระพักตร์ท่านเศร้าหมอง
พาชมนะพาชม พาชมพาชม
<laughs>
<laughs> เป็นไกด์หน่อยวันนี้ขออนุญาต
โอ้ย
<laughs> คุณนาย
โอ้ย
วันนี้ขออนุญาตคุณนายพาชมครับนายคุณนายจะอ
ออกสื่อไม่เคยได้ออกสื่อนะคะไม่ต้องเลย
อกสื่อ
มันก็คือเนี่ยค่ะเป็นรูปองค์หลวงพ่ออันนี้ก็คือเราจะเรียกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หลวงพ่อโต ที่เป็นพระประธานองค์ประธานอยู่ในนี้ค่ะตอน
ซึ่งก็ชำรุดเหมือนกัน
ชำรุดมากเลยค่ะเดี๋ยวท่านดูได้ถ่ายทอดจากรูปที่คุณแก้วให้ดูท่านจะชำรุดมากเลยทั้งพระหัตถ์เอ่ย อะไรอย่างเงี้ยท่านนั่นหมดเลยแล้วหน้าตาท่านเศร้าหมองมากแต่มาบัดนี้ขนาดโดยที่ยังไม่ได้ลงรักทองคำเนี่ยพระพักตร์ท่านเริ่มยิ้มเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม
อืม
นะคะแล้วก็มีหลายองค์ที่พระพักตร์ได้อย่างองค์หน้าเนี่ยค่ะที่พระพักตร์ได้
หายแหว่งเลยนะหายไปเลยอ่ะ
ตรง หายไปเลยค่ะแล้วก็ หลายท่านก็ได้ ด้านซ้ายเนี่ยได้แหว่งไปแต่ตอนนี้กลับมาท่านองค์กลับมาสมบูรณ์แล้ว
อื
นะคะเดี๋ยวรอลงทองคำแล้วก็ปิดทองหน่อยก็จะงดงามเหมือนเดิม
ม
ส่วนองค์นี้ท่านก็ยังเหลือการตกแต่งพระพักตร์อีกนิดหน่อย นะคะ
รอช่างรอช่าง
รอช่างนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะมีภาพ before แล้วก็ after ที่ให้ชม นะคะ ส่วนองค์นี้ก็ชำรุดนะคะช่างได้มาเสริมใหม่เยอะเลยเพราะเหมือนการที่ องค์เดิมเนี่ยท่านน้ำหนักท่านกับตัวท่านยังไม่ได้สัดส่วนค่ะไม่
ไม่ balance กันฮะ
balance กัน ตอนนี้ช่างก็ได้ค่ะพระเศียรจะใหญ่มากจะเล็กก็ได้เสริมตรงพระศอช่างได้เสริมพระศอให้แข็งแรงขึ้น
พระเศียรจะใหญ่ พระวรกายจะเล็กกว่า
ส่วนองค์ ด้านนี้ ยัง ตอนนี้ ปั้นเสร็จแล้วที่ตรงระหว่าง องค์ท่านนะคะแต่เหลือแต่พระพักตร์เดี๋ยวต้องรอช่างฝีมือที่จะมาแต่งพระพักตร์ให้กลับมาเหมือนเดิม ก็คิดว่า ในเวลาเพียงไม่กี่วัน เราเริ่มมาตั้งแต่วันพุธ พอไม่กี่วันเอง สภาพเปลี่ยนไปเยอะ ถามว่า
พี่ร้องไห้กี่ครั้ง <laughs> น้ำตาไหลไม่ได้ว่าร้องไห้เนี่ย
แอบร้องแอบน้ำตาไหลแอบน้ำตาไหลเฉยๆไม่ให้ใครเห็น
น้ำตาไหล เขาบอกว่าถ้าน้ำตาแห่งความปิติมันจะออกจากหางตา แต่น้ำตาแห่งความเศร้าจะออกจากหัวตาใช่ไหมพี่เป็นอย่างนั้นเนี่ย
คงอย่างนั้นพี่
ผมเชื่อว่าคนร่วมทางหลายคนก็เหมือนพี่ติ๋มครับเห็นทีไรก็ อดน้ำตาไหลไม่ได้
คิดว่า อีกอย่างหนึ่งนะพี่เป็นคนที่มีอาจจะคิดแบบ มีความรู้สึกแปลกๆว่าถ้าการที่เรามาทำตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วส่วนหนึ่งก็คือ พี่น้องเราทุกคนเนี่ยพี่อยากให้พี่น้องเราทุกคนได้มาทำตรงนี้ได้มา ร่วมกันบูรณะพี่ถือว่าบุญอันนี้มันไม่ใช่เป็นบุญที่คนเดียวไม่ได้ มันต้องเป็นบุญร่วมกันนะคะแล้วพี่น้องเราทุกคนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องในการรักในบุญเนี่ยทุกคนจะนอบน้อมทำอะไรก็ได้ความนั้นพี่ปลื้มใจนะชาวบ้านที่มาตอนที่วันธรรมดาชาวบ้านที่แอบมากราบที่นี่แล้วมาเจอพี่ บอกกับพี่คำหนึ่งว่าขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อืม
นะคะ บอกเห็นมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีใครทำอุตส่าห์มาทำให้หลวงพ่องดงาม มากเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ที่หลวงปู่เนียนท่านจะนั่งสมาธิตลอดแล้วก็ขนาดพระทุกหลายๆจังหวัดที่เมืองกาญก็ดีหลวงพ่อจะบอกเลยว่าจะต้องมาขอนั่งสมาธิที่นี่
อืม
นะมาปฏิบัติกันที่นี่สถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดา คือทุกคนได้มาตรงนี้แล้วพี่ก็ได้มาบูรณะ พี่ได้มาเป็นต้นบุญต้นหนึ่งที่ได้พาพี่น้องมาตรงนี้แล้วพี่มีความรู้สึกว่า ในชีวิตนี้พี่คงเป็นคนที่มีบุญคนหนึ่งอะนะที่ไม่รู้สิแต่ว่าพี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะว่าได้กลับมาทำในสิ่งที่โอ้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ท่านสูงสุดน่ะ เวลาเรามีทุกข์หรืออะไรเราก็มาขอท่านแต่พี่จะคิดเสมอว่าในเมื่อเรายังสมบูรณ์อยู่ร่างกายเราสมบูรณ์เราพร้อมทุกอย่างแล้วเราควรมาทำให้ท่าน นะคะ
ดีกว่ามาขออย่างเดียว
ดีกว่ามาขออย่างเดียวทำให้ท่านซะแล้วสิ่งที่ท่านก็จะคุ้มครองเราเองพี่มีความคิดอย่างนั้นนะคะขอบคุณมากคุณแก้วพูดเยอะแล้ว
แอบไปร้องไห้อีกแล้ว อีกไม่นานครับก็จะ องค์พระพุทธรูปทั้งหลายก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่องค์นี้รอ บางคนอาจสงสัยเอ๊ะทำไมเราทำกันยังไงเอาเงินที่ไหนเป็นเงินทุนจากพวกเรากันเองครับเราไม่ได้ให้วัด เราไม่เอาเงินวัดสักบาทเพราะว่าเราถือว่าเราอยากทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ใครมีเงินก็ลงเงินใครมีแรงก็ลงแรงช่วยกันมาคนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็สวยงามเหมือนเดิม
เดี๋ยวก็ดูนะเวลาลงสีเต็มไปหมดนะที่เป็นสีเดียวกันเรียบนะหลวงพ่อจะยิ้มอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่
ถ้าเราเอา คุณแดงไม่
ไม่ได้ใช่ไหมคุณแดงไม่ให้ใช่ไหม
คุณแดงไม่ติด
ถ้าที่ไหนใช่แกจะพูดมาก่อน
เพราะว่า แกจะดูว่าเป็นพระเนตรเดิมๆจะสวย
ไม่ได้
งามกว่า
เรื่องพวกนี้ไม่ได้
โฉมหน้าคนเปี่ยมบุญ
ไอ้ที่ดูอย่างวันนี้